สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ ผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผม จะทำอะไรให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ เฟสชิ่งไลน์ นะครับ เฟสชิ่งไลน์ แบบ ง่ายๆนะครับสำหรับใช้กับ สายกาด ที่เป็นสายกาดที่ match element ละ ห้าสิบ โอห์มนะครับ หรือว่า element ที่ วี เอส ซี วี อาร์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นสายกาดเดี่ยวที่แต่ละ element match ลงนะครับ สำหรับชุดนี้ผมจะทำไปใส่ สถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับ ก็ใช้สายกาดแบบ Circular นะครับ สี่ element นะครับ ชุดนี้จะไม่ใช้ PowerDivider ที่เป็นแท่งทองแดงนะครับ นะครับ อันนี้งานเร่งด่วนก็เลยได้ตัดสาย jumper สี่เส้นนะครับ แล้วก็ ทำสาย ตัวนี้นะครับ สองเส้นนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำเป็น PowerDivider แบบสาย หรือว่าเป็น เฟสชิ่งไลน์ แบบสายนะครับ นะครับ ส่วนสายที่เห็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นสาย jumper นะครับ ความยาว สอง lambda นะครับ สอง lambda หัวท้ายนะครับ นะครับ สอง lambda ของความถี่ที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็น หนึ่งส่วนสี่ lambda สาย ห้าสิบ โอห์มนะครับ นะครับ ทำยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมีสามทางนะครับ สามทาง นะครับ สามทาง หรือถ้าไม่มีสามทางเพื่อนสมาชิกจะใช้ต่อแบบต่อดิบก็ได้นะครับ ก็คือเข้าดิบเหมือนกับที่ทำ สาย เฟชชิ่งไลน์ นะครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ นำไปใช้ที่กำลังส่งค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือกำลังส่ง ห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ ห้าร้อย วัตต์แบบ กดคีย์แล้วก็ปล่อย กดคีย์แล้วก็ปล่อยนะครับ ถ้ากดคีย์แล้วปล่อย กดคีย์แล้วปล่อยก็ สามารถจะต่อแบบดิบได้นะครับ แต่ว่าต้องต่อดีๆนะครับ ทำต่อแบบดีๆให้มันทน สามารถทนกำลังส่งได้นะครับ แต่จริงๆวิทยุสมัครเล่นเราก็ ใช้อยู่ ตามกฎหมายก็ หกสิบ วัตต์นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น N-type นะครับ เป็น N-type สามทางนะครับ ตัวนี้ นะครับ ปั๊บ มีสามทางแล้ว สามตัวนะครับ ต่อไปสายนะครับ สายเส้นนี้นะครับ เป็น เป็นสาย Superflex นะครับเป็น Superflex นะครับ Superflex นะครับก็คือสายครึ่งนิ้วแบบอ่อนนะครับที่ตัวชีนที่เป็นทองแดงเขาเป็นเกลียวนะครับอันนี้เป็น Superflex นะครับ หรือถ้าท่านใดไม่มี Superflex ก็ ใช้สาย อาร์ จี แปด ก็ได้ อาร์ จี สองหนึ่งสี่ ก็ได้นะครับที่เป็นสายห้าสิบโอห์มนะครับใช้ได้หมดนะครับ แต่ถ้าจะให้ทนกำลังส่งที่มันสูงหน่อยก็ต้องใช้สายเส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่าง Superflex นี่ก็ใช้ได้นะครับห้าร้อยวัตต์นะครับ ใช้ได้นะครับเพราะว่าผมทำ ไปใช้ก็เยอะนะครับนะครับงานเร่งด่วนนะครับก็ทำไปใช้เยอะ นะครับใช้เยอะแล้วก็แมทลงดีด้วยนะครับ นะครับทำสองเส้นนะครับ สำหรับตัวคูณนะครับตัวคูณความเร็วนะครับหรือว่าค่า velocity นะครับของสายนะครับ Haliax หรือว่าสายเนี่ย Superflex เนี่ยนะครับ แต่ละยี่ห้อก็ไม่เท่ากันนะครับท่านต้องไปดูใน Data Sheet ของสายยี่ห้อนั้นๆนะครับ โดยประมาณที่เราคุ้นเคยกันก็คือสายโฟมนะครับก็จะ ตัวคูณอยู่ที่จุดเจ็ดห้านะครับจุดเจ็ดห้าเอ๊ะแก้ไขจุดเจ็ดแปดนะครับจุดเจ็ดแปด แต่ว่า สายบางยี่ห้อที่เป็นสายรุ่นใหม่ๆนะครับที่ใช้กับระบบ สามจี สี่จี เนี่ยนะครับ ตัวคูณเขาจะเยอะขึ้นนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณจุดแปด จุดแปดหนึ่งนะครับจุดแปดหนึ่งนะครับ นะครับเราก็ตัดนะครับหนึ่งส่วนสี่แลมด้านะครับตัดหนึ่งส่วนสี่นะครับ นะครับทีแรกนะครับตัดผมตัดก็ตัดหนึ่งส่วนสี่นะครับแล้วเข้าหัวแล้วมันเกินนะครับมันเกินเพราะว่า เวลา เวลาเราวัดนะเราต้องวัดจากหัวสายถึงหัวสายนะครับเราไม่ใช่วัดสายแล้วมาตัดเข้าหัวนะครับ ถ้าวัดสายแล้วมาเข้าหัวนะครับ ยกตัวอย่างเราตัดห้าสิบเซนสายห้าสิบเซนเนี่ยเวลาเรามาเข้าหัวเนี่ยเขาจะยาวขึ้นนะครับเขาจะยาวขึ้นเขาจะไม่ไม่ไม่ ไม่ตรงแลมด้าที่เราตัดไว้นะครับ หรือถ้าให้ดีก็คือ เราประกอบแล้วก็ตัดทิมสายนะครับทิมสายทิมสายเอานะครับแบบนั้นก็ ชัวร์นะครับแบบนั้นชัวร์ไม่ต้องไปคำนวณยากนะครับคือตัดทิมสายทิมสายเลยนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยครับพอดีฝนตกนะครับเสียงค่อนข้างดังหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้ ครับก็ เรามาลองประกอบกันเลยนะครับก็คือนะครับเวลาประกอบก็เรา เข้าหัวสายไว้ฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับเข้าหัวสายไว้ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ ยังไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับยังไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับปล่อยลอยไว้ก่อนนะครับ นะครับแล้วก็เราก็ทำการประกอบนะครับ ประกอบก็หมุน เข้าไปเลยนะครับหมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไป อีกเส้นหนึ่งก็หมุนเข้านะครับ นะครับ ก็หมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่น นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตไหมครับ มันจะยาวขึ้นนะครับ มันจะยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามี สามทางเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ พอสามทางเพิ่มขึ้นมานะครับ จะมีความยาวที่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนนะครับ อันนี้ก็มีผลนะครับ เพราะว่าเป็น ถ้าเป็นระบบมันเป็นระบบ transmission line นะครับ สอง เซนนะครับ มันก็จะมีผลกับ ความยาวคลื่นของเรานะครับ นะครับ เสร็จปั๊บ ทีนี้ทำยังไงนะครับ ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเราต้อง คำนวณนะครับ วัดดูก่อนนะครับ ว่าเราถ้าเราต่อให้เจ้าสามทางตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะยาวเพิ่มเท่าไหร่นะครับ เราก็วัดเลยนะครับ ตามความยาวคลื่นของเราที่เราจะใช้นะครับ ในที่นี้ผมทำตัวนี้ก็คือความยาว อยู่ที่ หกสิบสี่ เซนนะครับ หกสิบสี่ เซน ใช้กับความถี่ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ นะครับ นะครับ เวลา เวลาเราทำนะครับ พอเข้าหัวเสร็จนะครับ เราลองหมุนเข้าไปดูนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ โอเค แน่นเสร็จปั๊บนะครับ ทีนี้เรามาวัดนะครับว่า ความยาวของสายเราเนี่ยนะครับ ต้องวัดรวมหัว connector ด้วยนะครับ ว่าได้ความยาวตามที่เราต้องการไหมนะครับ ก็คือ อย่างในที่นี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ หกสิบสี่ เซนนะครับ ตามค่าตัวคูณของของสายตัว Superflex เส้นนี้นะครับ อยู่ที่จุดแปดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับว่าได้ไหมนะครับ หกสิบสี่ เซนนะครับ นะครับ เราต้องวัดถึงตัว ทางแยกนะครับ ทางแยก สายค่อนข้างหนักนะครับ จับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ โอเค โอ้ยากหน่อยนะครับ ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ เซนนะครับ หกสิบสี่ นิดๆนะครับ นะครับ เราต้องวัดถึงตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดเชื่อมต่อนะครับ ของสามทางนะครับ ก็คือระบบ transmission line เขานะครับ เป็น หนึ่งส่วนสี่ lambda นะครับ หนึ่งส่วนสี่ lambda นะครับ ก็ทำทั้งสองฝั่งนะครับ ทำทั้งสองฝั่งนะครับ วัด ให้ได้ความยาวเท่ากันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เวลาเราหมุนขั้วเข้าไปก็วัด ให้ได้ตาม lambda นะครับ ตามความยาวคลื่นของเรานะครับ หนึ่งส่วนสี่ lambda นะครับ ฝั่งนี้ก็วัดเหมือนกันนะครับ ให้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ หกสิบสี่ เซนนะครับ วัดจาก connector นะครับ ถึงสามทาง connector ฝั่งหนึ่งนะครับ ถึงสามทาง connector ฝั่งนี้นะครับ นะครับ หมุนขั้วให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ เราก็จะได้ เฟสชิ่งไลน์ นะครับ ใช้สำหรับสายการ์ดที่เป็น สายการ์ดยากินะครับ หรือว่าสายการ์ดที่แต่ละ element match ลง นะครับ ที่ ห้าสิบ โอห์ม หรือว่า วี เอส วี อาร์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อะไรก็ว่าไปนะครับ พวกสายการ์ดประเภทยากินะครับ หรือว่าเป็น dipole balance อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถ นำมาต่อใช้งานได้นะครับ นะครับ เวลาต่อใช้งานก็สายเส้นนั้นนะครับ จะเป็นสาย jumper นะครับ ผมตัดไว้สี่เส้นนะครับ ก็จะมาหมุนเข้าที่ สามทางฝั่ง output นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ออกไปต่อเข้ากับสายการ์ดแต่ละ element นะครับ แต่ละอันแต่ละ stack นะครับ นะครับ ส่วนจุดตรงกลางก็สายนำสัญญาณก็มาต่อเข้าตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบกันว่าไอ้สายที่เราทำเนี่ยนะครับ มัน match ลงไหมนะครับ มันใช้ได้ไหมนะครับ สำหรับสายเส้นนี้ก็ใช้ งานวิทยุกระจายเสียงนะครับ วิทยุกระจายเสียงกำลังส่ง ห้าร้อย วัตต์ต่อเนื่องนะครับ ห้าร้อย วัตต์ต่อเนื่อง ไม่ได้กดปล่อยกดปล่อยเหมือนกับวิทยุสมัครเล่นนะครับ เป็นออกอากาศต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านใดจะนำไปใช้ในวิทยุสื่อสารก็ สบายครับนะครับ วิทยุกระจายเสียงนี่ห้าร้อย วัตต์ยังทนได้สบายนะครับ ทนได้สบายนะครับ ถ้าเป็น วิทยุสื่อสารก็กดไปเลยครับ ไม่มีไหม้นะครับ ไม่มีไหม้ทนได้สบายอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้ออกอากาศต่อเนื่องนะครับ นะครับ หรือถ้าอยากได้ แบบถึกๆนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็น อาจจะเปลี่ยนเป็นสายครึ่งนิ้วนะครับ สายครึ่งนิ้ว หรือไม่ก็เป็นเจ็ดทับแปดนะครับ ส่วนสามทางก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเป็นปลั๊กดินนะครับ เป็นดินนะครับ เจ็ดทับสิบหกนะครับ ใส่แทนก็สามารถทนกำลังส่งได้ สูงนะครับ ทนกำลังส่งได้เป็นหลายกิโลวัตต์เลยนะครับ นะครับ ถ้าเป็นวิทยุสื่อสารนี่กดแบบเพลินเลยนะครับ ไม่มีร้อนไม่มีไหม้นะครับ นะครับ ส่วนสามทางที่ผมใช้ตัวนี้ก็เป็นชุดเป็น N-type ทั้งหมดนะครับ เป็น N-type ทั้งหมด นะครับ ตัว Directive นะครับ ก็ เป็นเทฟลอนนะครับ ทนความร้อนได้สูงนะครับ ไม่ไม่ละลายนะครับ นะครับ เพราะว่าอย่างขั้ว พี แอล สองห้าเก้า หรือว่า เอส โอ สองสามเก้า นะครับ ถ้าเป็นแบบที่เราซื้อใช้กันก็อาจจะมีไหม้นะครับ เพราะว่า บางรุ่นบางบางยี่ห้อเขาก็ใช้เป็นพลาสติกเป็น พี วี ซี เป็นอะไรทำนะครับ มันก็จะร้อนหน่อย ทนกำลังวัตต์ได้ไม่สูงนะครับ แต่ใช้สำหรับเครื่อง ห้าสิบหกสิบ วัตต์นี่ก็สบายครับ ไม่เป็นไรครับ พี แอล ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับนะครับ ผมมีโหลด เนด้า สี่ตัวนะครับ ผมก็จะหมุนโหลดเข้าไปนะครับ นะครับ หมุนโหลดเข้าไปทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งละสองตัวนะครับ นะ โอ้ฟ้าแลบแป๊บๆเลยนะครับข้างนอก สายกาด สายนำสัญญาณผมก็ ถอดแยออกนอกบ้านเลยนะครับไม่เอาไว้ในบ้านนะครับ อ่าเราต่อสองฝั่งเสร็จแล้วนะครับอันนี้ตรงกลางนะครับที่เราจะป้อน สายนำสัญญาณเข้าไปนะครับ นะครับตัวที่เครื่องมือวัดก็ใช้เครื่องมือง่ายๆนะครับหาซื้อได้นะครับผมว่าวิทยุสมัครเล่นทุกคนน่าจะมีนะครับ Link Expert หรือว่าถ้าไม่มีก็เป็น เอ็ม เอฟ เจ ก็ได้นะครับ เอ็ม เอฟ เจ ก็ได้ง่ายๆนะครับ หรือว่าจะเป็น เอ เอ็กซ์ สองร้อย ก็ได้ครับ เอาวิทยุสื่อสารกดอัดเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าโหลดที่เราต่อจะต้องทนกำลังวัตต์ได้นะครับ นะครับตัว เนด้า ตัวนี้ก็อยู่ที่ กี่วัตต์สองวัตต์นะครับ นะครับเราก็จะต่อเครื่องมือวัดเข้าไปนะครับ ตรงกลางเลยนะครับเอาแบบสั้นๆเลยนะครับ อ่านะครับสายก็จะโค้งๆหน่อยนะครับอย่าแบกไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ แบกไปฝั่งหนึ่งหมุนใหม่อ่า นะครับ dummy load นะครับฝั่งนี้สองตัวอีกฝั่งสองตัวนะครับ นะครับเรามาดู กราฟก่อนนะครับ Center Frequency อยู่ที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ กดโอเคนะครับ นะครับ Bandwidth span อยู่ที่ span อยู่ที่ห้าเมกนะครับห้าร้อยกิโลเฮิรตซ์ก็ห้าเมกนะครับ ก็ ขีดล่างสุดนี่ก็จะเป็น ตัวหนังสือเล็กมากนะผมก็มองไม่ค่อยเห็นด้วย ล่างสุดจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเส้นล่างสุด หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เส้นที่สองก็เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับตอนนี้ก็ เครื่องเขาอ่านนะครับ ลงดีที่สุดนะครับลงดีที่สุดหรือว่า เอส วี อาร์ ต่ำต่ำที่สุดอยู่ที่ความถี่ เก้าสิบห้าจุดแปด นะครับ ทีสิ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ค่าต่างๆนะครับเป็น all parameter นะครับ นะครับ all parameter นะครับผมตั้งไว้ที่ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ วี เอส วี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ นะครับ impedance ก็อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ค่า R อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับนี่เสียงอะไรเอ่ย โอเคค่า X นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งหก โอห์มนะครับ ค่า L อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นาโนเฮนรี่นะครับ ค่า C ลบ หนึ่งจุดห้า นาโนฟารัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองดูกราฟแบบกว้างๆหน่อยนะผมจะปรับ span ขึ้นไปเป็น อ่า ยี่สิบห้า เมกนะครับ ปรับ span เป็น ยี่สิบห้า เมกดูนะครับ อืม เห็นไหมครับ ก็จะลงอยู่ช่วงนี้แค่นั้นเองนะครับ ก็ bandwidth ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ผมว่าใช้ได้นะครับ ที่ อ่า ถ้า V ไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง นี่น่าจะได้ประมาณ สาม เมกนะ สาม เมกได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเอาแคบๆเหมือนเดิมนะครับ สองจุดห้า เมกนะครับ สองร้อยห้าสิบ เค นะครับ ก็คือ สองจุดห้า เมกนะครับ นะครับ ก็ วี เอส วี อาร์ ก็ไม่เกิน ไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง หรอกครับ นะครับ เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ สบายๆนะครับ นะครับ ก็ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรามาดูเอาพารามิเตอร์ใหม่นะครับ นะครับ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูนะครับ ไปสัก สัก เก้าสิบสองเป็นไง เราดูว่าความถี่ เก้าสิบสอง เนี่ยเขาจะยังใช้ได้ไหมนะครับ เกินละความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ วี เอส วี อาร์ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง Impedance อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ก็ใช้ได้ครับ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ใช้ได้ครับ นะครับ ที่ เก้าสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูสัก เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก นะ เก้าสิบเจ็ด แล้วกันนะครับ เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ดูนะครับ มันก็จะ เก้าสิบสอง ถึง เก้าสิบเจ็ด ก็ประมาณ ห้า เมกนะครับ เนี่ยเลยเพลินเลยกดเพลิน ที่เนี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ยัง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด หนึ่งจุดศูนย์แปด นะ เดี๋ยวเราลองเลื่อนไปสัก หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เก้าสิบแปด ครับ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ ก็คือฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งความถี่สูงจะขึ้นมาได้จนถึง เก้าสิบแปด ได้สบายๆเลยนะครับ ก็ยัง หนึ่งจุดศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ Impedance ก็ สี่สิบเจ็ด กว่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเราดูนะครับเราเมื่อกี้เราวัดที่ เก้าสิบสองใช่ไหมครับ เก้าสิบสอง มาถึง เก้าสิบแปด นะครับ ใน bandwidth ที่ใช้ได้นะครับก็จะอยู่ได้ถึง หก เมกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเอาตามสเปค หนึ่งจุดห้า นี่โอ้โหได้เป็น สิบ เมกเลยนะครับ ได้เป็น สิบ เมกเลย นะครับง่ายๆครับทำกันง่ายๆนะครับใครไม่มี Superflex ก็สาย อาร์ จี แปด ก็ได้ครับนะครับ อาร์ จี แปด ก็ทำได้นะครับ แต่ทำเข้าถ้าเข้าดิบก็ ไม่ต้องวัดเผื่อ ไม่ต้องวัดเผื่อขั้วนะครับไม่ต้องไม่ต้อง ทำเผื่อขั้วนะครับก็คือวัด แต่ว่าตอนเราจ้ำเราก็วัดเผื่อไว้สักหน่อยนึงเวลาเราปอกสายแค่นั้นเองนะครับ เวลาเราปอกสายมันก็จะ ไม่สั้นเกินไปนะครับ อย่างที่ผมทำ เฟชชิ่งไลน์ นะครับก็ ผมจะวัดเผื่ออย่าง เราต้องการ ห้าสิบเซนอย่างนี้นะครับก็เผื่อไว้ สี่เซนนะครับก็คือปอกหัวท้ายนะครับปอกหัวท้าย นะเวลาเข้าสายก็ฝั่งละสองเซนนะครับ มันก็จะหายไปฝั่งละสองเซนก็ได้ห้าสิบเซนนะครับ นะเราต้องการห้าสิบเราก็ตัดห้าสิบสี่นะครับเราก็ปอกฝั่งละสองเซนมันก็จะเหลือห้าสิบเวลาเรามาเข้าดิบตรงสามทางนะครับบัดกรีแล้วก็ ใช้แผ่นทองแดงนะครับประกบนะครับแล้วก็บัดกรี เพื่อบังคับสายให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นชีนกราวด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ฟลอยด์นะครับฟลอยด์ฟลอยด์สีเงินเงินนะครับ ก็ห่ออีกทีหนึ่งนะครับนะครับห่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็ค่อยพันเทปละลายนะครับกันน้ำเข้านะครับ ในกรณีที่เป็นการต่อแบบต่อดิบนะครับ แต่ถ้าใช้สามทางอย่างนี้ก็ต้อง ตัด ตัดสั้นเลยนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมีขั้ว connector ที่มาต่อเพิ่มอยู่แล้วความยาวมันเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ค่อยๆ trim เอาตัดยาวไว้ก่อนแล้วค่อยๆ trim เอานะครับก็แล้วค่อยมาวัด นะครับก็อย่างนั้นก็ได้นะครับแต่เสียเวลาน้อยนึงนะครับเสียเวลาหน่อยนะครับแต่ว่าชัวร์นะครับ นะครับเวลาเราตัดสายก็อย่าลืมวัดรวมหัว connector ด้วยนะครับ นะครับส่วนใหญ่วัดวัดตัดสายกันก็ตัดสายมา ต้องการ สายห้าสิบเซนอย่างนี้นะครับ หนึ่งส่วนสี่ lambda ที่ห้าสิบเซน ก็ตัดห้าสิบเซนเลยนะครับเวลามาเข้าหัวสายก็ มันยาวเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะไปลงความถี่ที่ต่ำลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันอย่างนั้นนะครับ ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมตัดสายแล้วมันไม่ลงตรงความถี่ไปลงความถี่ต่ำอะไรก็จะเป็นเพราะแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาตัดสายก็วัดรวมหัวสายด้วยนะครับวัดรวมหัว connector ด้วยนะครับ โอเคครับทำกันง่ายๆครับงบประมาณไม่เยอะนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้งบประมาณจะค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะมันเป็นหัว N-type แล้วก็เป็นเทฟลอนนะครับแต่ถ้าเป็น พี แอล ก็ต้นทุนก็จะถูกมากนะครับถูกแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเป็น N-Type ชุดนี้ก็หมด หมดเยอะนะครับ เพราะว่าเจ้าหัว Superflex เนี่ยแพงมากนะครับ สั่งกับพี่สัญญามาก็หัวหนึ่งก็ตกอยู่เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หัวละ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าสั่งจากอียิปต์ก็ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มาเข้าก็จะถูกกว่านะครับ ส่วนสามทาง N-Type ตัวนี้ก็ตัวละ สองร้อยห้าสิบ นะ ตัวละ สองร้อยห้าสิบ แต่มันข้อดีของเขาก็คือเขาทนกำลังส่งได้สูงนะครับ นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบครับ เอาไว้ เจอกันคลิปหน้าไม่รู้จะทำอะไร ไปนั่งคิดดูก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ช่างหลิวคนเดิมสวัสดีครับ